พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายฮันเนสฮันโซเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐเอสโตเนียประจำประเทศไทย นายเดียโกอารังโกเปเซตซึ่งทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทย นายอิสมาอิล มัดดาลาสุไลมาน มายตะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรฮัชไมต์จอร์แดนประจำประเทศไทย นางมารีแกลโมกาซิน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐรวันดาประจำประเทศไทย พลจัตวาอาลัวบิแซงดาวี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐบุรุนดีประจำประเทศไทย อูซอซอโซ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย